สวัสดีครับพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุนะครับ หน้าศาลเจ้าแม่ทับทิม หน้าศาลเจ้าแม่ทับทิม ผมวิ่งมาของผมดีๆนะพี่น้อง รถเก๋งเขามาชนรถมอเตอร์ไซค์ กระเด็นมาใส่รถผม นะ กระเด็นมาใส่รถ ทำให้รถผมเสียหายเลยครับตอนนี้ แตกเลยนะครับ นี่เลยครับแตก อันนี้คันที่ชนนะครับ คันที่ชนมอเตอร์ไซค์8กย3272นะครับ อันนี้ของผมนะครับ4690นะครับแตกเลยกันชนนะ เสียเลยนะครับ ผมก็จะเข้าบ้านอยู่แล้วนะพี่น้องมาส่งคนที่ ส่งคนว่าจะมาส่งคนที่สน.เอ้ย สถานีกลางบางซื่อเนาะพี่น้อง ชนมอเตอร์ไซค์กระเด็นมาใส่รถผม นะ เสีย เอาละแค่นี้ก่อนนะพี่น้องครับสวัสดีครับผม